ครับ โอ้โห ไปครับพี่สบาย
สบาย
โอ้โห
ถึงแล้ว
อย่าเพิ่งดีใจไปพี่เดี๋ยวพี่เห็นโค้งหน้าพี่จะบอกโอ้โห เอาแล้วนี่800 800ก็พัน โอ้โห ดูน้ำครับ standard เดิมๆโรงงานครับ โอ้โห ไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยนิ่งมากโอ้ยเหมือนล้างรถในตัว ครึ่งล้อครับ
โอ้โห
นี่มันรถดำน้ำนี่น่ะ
กูต้องล็อกขวาไปเรื่อยๆ
ตรงกลางเลยพี่ เอาแล้วครับผมมาด้าน้อย 4x4 ครับผม ลุยบ่อกระโจมนะครับผมเขากระโจมนะครับ มาแล้วกลางหน่อยเบ้กลางหน่อย โอ้สบายครับผม โอ้โห นิ่มๆนิ่มๆโอ้โห โอ้ยเสียงท่อจมน้ำแล้วโอ้ยปุ๊บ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 เลยข้างหลัง โอ้ มิดล้อนะโหสบายครับผม โอ้โหขับโฟมันดีอย่างนี้นี่เอง สุดยอด
แต่เน้นมองเนี่ย ว่าอยู่
อ๋อใบพัดมันปั่น
คือใบพัดมันปั่นใบพัดมันปั่นขึ้น
อ๋อกระเด็นขึ้นมายันนี่เลยเนี่ย
ไอ้ที่รู้สึกกัน
<laughs> โอ้โหเช็ดหน่อยเช็ดหน่อย
แล้วมันไม่เข้าอะไรเยอะผ้ามันปัดละอองเข้าไปเฉยๆฟองมันเปียกแล้ว
สุดยอด
ไป ลุย
นี่เอาแล้วสามเลยครับขึ้นเกียร์สามแล้วครับ โอ้โห นี่จะได้รู้เลยมันแข็งหรือไม่แข็ง วันนี้ นี่เจ้ามาด้าไป นี่สองแล้ว
สามหนึ่งเลย
สามแล้ว หนึ่ง โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาละครับ
บอกเร่งหน่อย
เร่งหน่อยเร่งหน่อยครับกำลังส่งขึ้นกำลังส่งขึ้นเร่งหน่อย พักรถก่อนก็ได้พักรถก่อนไหมครับ จุดชมวิวพี่ สุดยอด <laughs> โอ้โห ถึงแล้วครับผมอีกหน่อยครับยอดเขากระโจมนะ ของแท้นะครับนั่งกันหัวโยกกันเลยทีเดียว เครื่องยังเดินนิ่งอยู่นะโอ้โห เครื่องมันสามนะครับผมโอ้โหขึ้นนิ่มๆเลย <laughs> สุดยอด นิ่ม เป็นไงบ้างครับพี่แดนวันนี้
นิดหน่อย
เครื่องมันสามเราอยู่นะพี่ สุดยอดครับวันนี้กับเขากระโจม มาด้าตัวแรง
ข้างในเลย ไป
ลุยกันต่อ
ลุยกันต่อ